ไอ้พวกที่มาพูดว่าทักษิณอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยทักษิณจะอะไรนู้นนี่นั่น ดิฉันบอกว่ามึงอย่าเพิ่งปากแจ๋วไปค่ะ นะคะ มึงอย่าเพิ่งพูดเลยค่ะ จะบอกให้เลยนะคะว่าไอ้พวกที่มาพูดถึงชั้น14เนี่ยหลายๆคนเดี๋ยวมันก็จะได้รู้นะคะว่ามันเป็นยังไง ไอ้เรื่องดิจิทัลวอลเล็ตที่พวกมึงได้ 10,000 เนี่ยมึงต้องกลัวนะมึงอย่าไปกูไม่กลัวค่ะ นะคะหลายปีมานี่กู้จนไม่รู้จะกู้ยังไงกู้จนทะลุทะล้นเพดานมึงไปอยู่กันไหนมาฮะ ตอนนั้นสาขาตลาดเพราะมึงซื้อมาอุดปากไว้ พอหลังจากนั้นเนี่ยนะนโยบายต่างๆนะของรัฐบาลที่แล้วที่ทำไม่สำเร็จ มึงก็อายไงมึงก็ไปซื้อ คือปี๊บก็ขาดตลาดเพราะมึงซื้อมาคลุมหัวมึง นะคะคนที่ไม่ชอบไม่เห็นด้วยมีหลักแค่ร้อย หรือที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะณวันนี้หลายๆคนก็รู้แล้วว่าคือจริงๆเนี่ยมันดี แต่เป็นห่วงไง ห่วงกลัวหนี้ประเทศจะเยอะ ห่วงกลัวว่าเดี๋ยวประเทศเนี่ยนะจะเป็นหนี้ก็ถ้าครั้งที่แล้วเนี่ยต้องไปขยายกฎหมายไปแก้กฎหมายเพื่อให้ได้กู้ได้เพิ่มขึ้นเนี่ยมึงไม่กลัวแล้วมึงจะมากลัวอะไรตรงนี้ แล้วถ้าเพื่อไทยเขาทำไม่สำเร็จเนี่ยนะความผิดก็คืออยู่ที่เพื่อไทยไม่ได้อยู่ที่มึง มึงไม่ต้องมาเป็นห่วงค่ะอย่าดัดจริตจะตอแหล เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วที่ฉันถามว่ากรณีอย่างนี้ พวกมึงเคยพูดกันไหม พวกมึงเคยคิดมั้งไหมคะว่าบ้านเมืองมึงอะไม่ปกติ คำว่าบ้านเมืองไม่ปกติของมึงก็คือมีนักโทษชั้น14มีนักโทษทิพย์ เขาจะเป็นทิพย์หรือจะเป็นอยู่ชั้นไหนก็แล้วแต่แต่เขาก็เป็นนักโทษมึงจะเอายังไง มึงอยากเห็นคนอายุ70กว่านะคะถูกล่ามโซ่ตีตวนเหรอในเมื่อเขาไม่ได้เป็นคดีอาญาในอีควาย วันนี้เป็นอะไรกับชั้น14เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยแล้วเขาไม่ได้มายุ่งอะไรกับมึงเลย ดิฉันเกลียดอะไอ้พวกที่แบบ มึงต้องอย่างนู้นอย่างนี้ตราบใดที่อะไรนู่นนี่นั่นมันเกี่ยวไหมอะ เขามาเนี่ยนะคะเขาไปเหยียบหางมึงเลยอีห่าน นะคะ ใช่พวกคุณบอกว่าธนาธรนะไม่เกี่ยวกับก้าวไกลเพราะฉะนั้นทักษิณมาเกี่ยวอะไร และบอกว่าตราบใดที่ยังมีนักโทษอยู่ชั้น14ไม่ต้องมานู่นนี่นั่นมันเกี่ยวไหมฮะมึงไปอยู่ที่ไหนมา ความคิดแบบนี้แหละค่ะที่ทำลายประเทศจนย่อยยับ นะฮะดิฉันบอกว่า กรณีของชั้น14เนี่ยว่าจะไม่พูดแล้วนะแต่ถ้ามาเม้นแบบนี้บอกเลยค่ะว่าไม่เอาไว้อะค่ะ นะ ดิจิทัลวอลเล็ตมันถูกคัดค้านเพราะอะไร ถ้าเกิดว่าเพื่อไทยทำได้พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็จะได้หน้านี่คือเดิมพันที่ฉันกล้าพูดเลยค่ะว่ายังไงพรรคเพื่อไทยเขาต้องทำให้ได้ นะคะเขาต้องทำให้ได้เขาก็ต้องมีวิธีทำ และประเทศนี้เนี่ยมันจะมีแต่คนที่เกลียดเพื่อไทยมันจะมีแต่คนที่เกลียดฝ่ายประชาธิปไตยหรือมีแต่คนเกลียดรัฐบาลได้ยังไง ไม่ว่าจะตรงไหนมันก็มีสองฝ่ายทั้งนั้น รัฐบาลนี้เข้ามา2 เดือนกว่ายางราคาที่50ยางขึ้นราคานะคะ ในขณะที่น้ำมันลดค่าไฟลดไอ้นู่นลดไอ้นี่ลด ไม่เคยเอ่ยถึง ในวันที่มีค่าไฟลดก็บอกว่าเดี๋ยวอีกหน่อยก็ขึ้น ในวันที่น้ำมันลดน้ำมันลดก็บอกว่าลดแต่ไอ้นั่นไอ้นี่ก็ไม่ลดนู่นนี่นั่นคือมึงไม่เคยพอใจอะไรเลยถามว่า ในตอนที่เพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลมึงได้อะไรกันบ้าง นะคะจะเอารัฐบาลขั้นเทพขนาดไหน เอาแบบเทพโพงามหรือมึงจะเอาแบบเทพเทียนชัยอะถามมึงหน่อย นะคะดัดจริตประเทศนี้นะคะที่ฉันบอกว่าทำเป็นมาโอ้โหสะดุ้งสะเด็นกรณีที่นายกพูดเรื่องนี้จริงๆถ้าจะมองกันจริงๆเขาก็พูดเรื่องจริงนะคะ เขาพูดอะไรผิดเหรอ ต้องเอาความจริงมาพูดค่ะดิฉันไม่ดัดจริตหรอกไม่กระแดะ เรื่องต่างๆที่ฟังมานะคะไม่ว่าจะเป็นตั๋วช้างตั๋วลิงตั๋วควายที่ไหน นะมาพูดเปิดประเด็นให้ตัวเองเนี่ยมีแสงมีสีแต่ก็ไม่เคยสรุปจบอะไรได้สักอย่าง <laughs> รัฐบาลทำเกาไม่ถูกที่คันคือคุณจันทการคะที่ฉันจะบอกอย่างนี้ค่ะว่านักข่าวบางช่องบอกว่ารัฐบาลทำเกาไม่ถูกที่คันอยากถามว่ามันคันตรงไหนให้ รัฐบาลทำดีแค่ไหนมันก็ไม่หายคันหรอกเพราะว่าใจมันมีอคติถูกต้องค่ะ นะคะคือดิฉันจะพูดอย่างนี้ค่ะว่า ไอ้คำที่บอกว่าเกาไม่ถูกที่คันเนี่ยดิฉันได้ยินบ่อยมากหลังๆเนี่ย ดังนั้นถามพวกสื่อค่ะว่าคุณเป็นสื่อเนี่ย คุณออกไปเจอพี่น้องประชาชนไปทำข่าวทุกครั้งเนี่ย คุณเคยถามประชาชนไหมคะว่าขอโทษนะครับคันตรงไหน100 คนก็คัน100 ที่ มึงจะทำยังไง อ่ะ นะคะ วันนี้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลดิฉันถือว่าในระหว่างวิกฤตขนาดนี้ถ้าเราไม่ได้รัฐบาลนะที่ทำงานกันขนาดนี้ เป็นรัฐบาลที่ขึ้นมางองแงงองแงงอย่างเงี้ยตายห่าค่ะบอกเลย เห็นเลยค่ะอนาคตจะเป็นยังไง ดิจิทัลวอลเล็ตไม่ใช่แค่กระตุ้นเศรษฐกิจค่ะแต่ดิจิทัลวอลเล็ตมันคือความหวังของประชาชนที่เขาไม่มี เมื่อเขาไม่มีรัฐบาลเนี่ยนะจะเอาเงินใส่กระเป๋าให้เขา50 ล้านคนดิฉันบอกว่าถ้าใครมาล้มโครงการนี้ก็ถาม50 ล้านตีนค่ะ นี่พูดเลย นะคะ ถ้ามีข้อความอะไรที่มันเป็นการหมิ่นหรือว่าด่าพี่ป้อมรบกวนนะคะให้แคปให้หน่อย นะคะ มึงไปดูสัดส่วนของนักท่องเที่ยวที่เอาเงินเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยแล้วทำให้เรามีรายได้กับการที่ขอทานมานั่งขอทานเข้ามานั่งมึงไม่ให้มันก็ไม่ได้เงิน มึงไปให้ทำไมล่ะ นะฮะ ก็คนไทยไม่ใช่เหรอไปให้เงินเขาเองอะไปเกี่ยวอะไรกับฟรีวีซ่า สรุปเลยก็คือมึงกลัวขอทาน นะฮะแล้วมึงไม่ต้องทำหาอะไรเลยมึงปิดประเทศไปเลยค่ะมึงกลัวทุกอย่าง นะมึงไม่กลัวอย่างเดียวว่าประชาชนที่เขาเป็น คนรากหญ้าคนยากคนจนเขาจะไม่มีจะกิน นะคะ ยังไงยังไงพรรคเพื่อไทยก็ต้องผลักดันนโยบายนี้ไปให้ได้และฉันบอกว่า ถ้าพรรคเพื่อไทย ยอมแลกกับฐานเสียงส่วนหนึ่งที่หันหลังให้พรรคเพื่อไทยแล้วก็ยังมีทั้งแดงสีตกแดงไปแดกส้มนะคะแดงสติสตางค์เสียหายหมดไปพวกนี้ เพื่อที่จะขึ้นมาเป็นรัฐบาล เพื่อจะได้ทำนโยบายที่เขามีเอาไว้เนี่ย ตอนที่เขาพยายามเป็นรัฐบาลยากกว่านี้อีกเยอะค่ะ นโยบายพวกนี้เป็นนโยบายที่ ทำให้ประชาชนเนี่ยนะคะได้ประโยชน์ คนที่ออกมาค้านเท่ากับคุณกำลังค้านผลประโยชน์ของคน50ล้านคนก็เอาสิคะ บอกไว้เลยนะคะว่าทุกคนเนี่ย เวลาถ้ามันมีข่าวหน้าไหนที่ออกมานะแสดงการคัดค้านหรือแม้กระทั่งเรียกร้องให้ล้มนโยบายนี้จดชื่อมันใส่บัญชีหนังหมาไว้เลยค่ะ และจำไว้ว่าถ้าคนพวกนี้ วันข้างหน้าขึ้นมามีอำนาจหรืออะไรนะคะก็เอาอันนี้แหละครับแปะหน้าผากแม่งมันไปเลยค่ะ ทำไมเราเป็นประชาชน ทุกบาททุกสตางค์เลยนะคะมันก็เป็นหนี้ที่พวกเราต้องช่วยกันใช้อยู่แล้ว มึงจะต้องมาคิดแทนกูทำไมว่า ต้องใช้หนี้แบบอย่างเงี้ยโครงการใหญ่ๆ โอ้ยบอกเลยค่ะว่า ความคิดเห็นของคนที่เกลียดเนี่ยนะคะดิฉันไม่ว่าละค่ะเชิญเถอะค่ะ มึงจะคิดยังไงก็เรื่องของมึงค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะทักษิณกลับบ้านแล้ว และเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ไอ้ประเภทที่บอกว่าเพื่อไทยตระบัดสัตย์เนี่ยดิฉันถามว่าแล้วไอ้พวกไม่ตระบัดสัตย์เนี่ยทำอะไรให้มึงบ้าง วันนี้นะคะถ้าคำว่าตระบัดสัตย์กับคำว่าโกหกเนี่ย เพื่อไทยตระบัดสัตย์ขึ้นเป็นรัฐบาลเพื่อมาทำนโยบายต่างๆ ไม่ได้ตระบัดสัตย์ขึ้นมาเพื่อโค่นนู่นล้มนี่ ไปทำไอ้นู่นไอ้นี่ในสิ่งที่มันไม่ได้มีความจำเป็นหรือเกี่ยวกับปากท้องประชาชนวันวันนึงคิดแต่จะให้ประชาชนเนี่ยนะคิดแต่จะทำน้ำประปาสะอาดดีกว่าที่จะเอาเงินมาแจกก็ถามว่าน้ำประปามึงอ่ะ กว่าที่จะสะอาดจนกูกินได้เนี่ยในระหว่างนั้นกูจะกินอะไร แต่พรรคเพื่อไทยมาถึง นะคะก็จะเอาเงินใส่กระเป๋ากูเรียนถามว่าอย่างนี้ประชาชนจะเอาอะไรและไม่ต้องมาเสือกบอกนะคะว่าพวกนี้เห็นแก่เงินหรืออะไรมึงไม่เห็นแก่เงินก็เรื่องของมึงค่ะมึงรวย แต่ประชาชนตาดำๆที่วันนี้เขาต้องการดิจิตอล 10,000 บาทไม่ได้เอาไปซื้อข้าวสารอาหารแห้ง ดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ยนะคือความหวังของเขาดิฉันอยากจะพูดอย่างนี้ว่าดิจิตอล 10,000 บาท นะคะไม่ใช่เรื่องของคนเห็นแก่เงินหรือเห็นแก่ได้หรืออยากได้เงิน ดิจิตอล 10,000 บาทมันคืออนาคตของประชาชนที่เขายากไร้และไม่มีโอกาสเข้าถึงแหล่งทุน ถ้าสมมติว่าในครอบครัวเขาเนี่ยนะมีพ่อแม่ลูกสมมติว่ามีลูก2 คนก็ได้ 40,000 บาทเนี่ยดิฉันบอกว่าณวันนี้มันมีค่ามาก นะเนื่องจากเงินน่ะมันหายาก และเขาสามารถเอาไปต่อยอดเอาไปนู่นนี่นั่นได้ และในทางกลับกันถ้าวันนี้ นะคะดิจิตอลวอลเล็ตมันมีอันเป็นไป คนที่เลือกหรือรักพรรคเพื่อไทยนะคะก็ไม่ด่าเพื่อไทยค่ะด่ามึงค่ะ เพราะเพื่อไทยเขาตั้งใจทำ แต่พวกมึงขัดขวางแล้วจะเอากฎหมายไปเล่นงานเขาซึ่งพรรคเพื่อไทยวันนี้ไม่ได้เป็นพรรคเดียวมีพรรคร่วม ถ้าเกิดว่าตัวของพรรคเพื่อไทยจะเป็นชนวนทำให้เพื่อนๆจะต้องไปถูกคดีอะไรเขาก็ต้องคิดเยอะ อันนี้ฉันถามทุกคนในนี้ค่ะที่ดูกันอยู่ตรงเนี้ย1,000 กว่าคนเนี่ย ถามหน่อยได้ไหมคะว่า ถ้าเกิดดิจิตอลวอลเล็ตมันมีอันเป็นไปที่เพื่อไทยไม่สามารถทำให้กับประชาชนได้เราจะด่าใคร